ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ เอ่อ ในคลิปนี้นะคะเป็นแบบ Timeless ค่ะ ก็คือดูช่วงระยะเวลาไหนก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็เป็นคลิป random ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าเขาอยากไปต่อกับคุณไหมนะคะ หรือว่าประมาณอยากจริงจังอยู่หรือเปล่านะคะ อืม จริงๆแล้วอ่ะดูได้ทุกสถานะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็มาดูว่าความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนไหม จะไปต่อได้หรือเปล่านะคะ หรือความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะ เราก็ยังอยากรู้เนอะว่าเราเขาอยากมีอนาคตร่วมกับเราหรือเปล่านะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนท่านใดค่ะ ที่สนใจอยากดูดวงกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง วางขอไพ่มาก่อนหนึ่งใบค่ะ ใบแรกนะคะเป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะวางคิดว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ หุนหันพลันแล่นเนาะอืมหรืออาจจะบางทีก็คืออาจจะชอบคิดไปก่อน คิดไปเองอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นชนวนที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยทะเลาะกันได้เนาะต่อมาค่ะเป็นไพ่ Magician ค่ะอืมนอกจากใจร้อนแล้วคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะ เสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พูดจาดีค่ะอืมมีศิลปะในการพูดนะคะอืมต่อมาค่ะเป็นไพ่สองดาบค่ะ แล้วก็ไพ่เดทค่ะเอ่อความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วก็ได้นะคะเอ่อแต่ว่าอืมอาจจะยังกลับมาพูดคุยกันอยู่นะแล้วพอพูดคุยกันเนี่ยมันก็จะมีความไม่ชัดเจน มีความไม่แน่นอนเออนะแต่ว่าสิ่งที่เขาทำกับเราก็อาจจะเหมือนแฟนมากๆเลย เหมือนแฟนเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่แค่ไม่ได้มีสถานะก็ได้นะคะทำให้คุณน่ะฉุกคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะไปต่อกับเราจริงหรือเปล่านะอยากที่จะกลับมาสานสัมพันธ์ไหมเนาะอืม มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่สองถ้วยค่ะ อืม กวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยถึงจะมีปัญหานะ อืม แต่ก็ต่างคนต่างก็รักกัน คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณนะ เอ่อ คู่ที่มีปัญหาค่ะ มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะไม่ได้มีความรักอยู่ในนั้นเนาะ เออ มันก็ยังคงมีความรักอยู่ในนี้แหละ คุณกับเขานะคะ แต่มันเหมือนกับว่าปัญหามันจุกจิกมากมาย คุยกันแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ ทะเลาะกันเป็นประจำ มันจะมีความน่าเบื่อหน่ายขึ้นมานะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ Judgment ค่ะ อืม ตัวคุณเนี่ยก็ยังอยากให้เขาเป็นคู่ของคุณแหละ เพราะว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่รู้สึกว่าคลิก รู้สึกว่ามันใช่ เออ ในตัวเขานะคะ ต่อมาค่ะ King of Wands ค่ะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยก็ได้ค่ะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ หรือไม่ก็ราศีพิจิกอีกอันนึงนะ เออ ราศีพิจิกอีกอันนึงค่ะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่แปดดาบค่ะ อืม บางทีคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างอึดอัดนะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ปัญหามันมีรอบด้านเลยนะคะ คุยกันแล้ว ปรับความเข้าใจกันแล้ว ปัญหาเดิมมันก็ยังคงอยู่ ยังคงปวดหัวอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ ก็เพราะว่าต่างคนต่างผูกพันกันค่ะ ต่างคนต่างรักกัน คุณออกไปเขาก็ตามหา อืม เขาออกไปจากชีวิตคุณ คุณก็คิดถึงนะคะ เออ มันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนอยู่ที่เดิมอะค่ะ อืม ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไร เอ่อ ก็เหมือนพยายามที่จะพยุงความสัมพันธ์เนี้ยไปอยู่เรื่อยๆนะคะ อืม อ่ะ วางขอดูอีกหนึ่งใบเนาะ อืม อีกหนึ่งใบก็คือไพ่หกเหรียญค่ะ บางครั้งก็มีความน้อยใจเนาะ เออ น้อยใจว่าทำไมความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้ดั่งใจเลย ทำไมความสัมพันธ์เนี้ยดูแล้วมันไม่ค่อยเท่าเทียมกันเลย คุณเนี่ยพยายามที่จะทุ่มเททั้งกายทั้งใจให้กับเขานะคะ เอ่อ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะมีความนิ่งเฉยหรือไม่ได้ทุ่มเทเหมือนที่เราทุ่มเทนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นอารมณ์คุณคิดไปเองก็ได้นะ เออ คุณคิดไปเองคิดไปก่อนก็ได้นะคะ อืม นะ เอ่อ อ่ะ คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งใบนะคะ ว่าขอดูสถานการณ์อีกหนึ่งใบ Empress ค่ะ Empress สองถ้วย Judgment ไพ่ Death อีก อืม ต่างคนต่างก็คิดว่าเป็นคนที่ใช่ของกันและกันค่ะ แต่ว่ามันปรับจูนเท่าไหร่มันก็จูนกันไม่ค่อยติดเลยนะคะ สามวันดีสี่วันไข้นะ วันนี้คุยกันดี สักพักมีปัญหาอีกแล้ว อืม นะคะ หรือว่าปัญหาเหล่านั้นมันอาจจะมาจากคนรอบข้างก็ได้นะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันดูแล้วไม่ราบรื่นนะคะ อืม นะ มีไพ่สองถ้วย มีไพ่ Empress ค่ะ ต่างคนต่างก็รักกัน ต่างคนต่างก็อยากที่จะไปต่อ ตัวคุณเนี่ย กวางคิดว่าอยากไปต่อเขาแน่นอนแหละ อยากที่จะจริงจังกับเขา อืมนะคะ คราวนี้เรามาดูในมุมของเขากันดีกว่าค่ะ ว่าเขาอยากไปต่อกับเราหรือเปล่า ทั้งๆที่ปัญหามันเยอะแยะมากมายนะคะ อืม กวางถึงบอกว่า คู่รักกันหลายๆคู่เนาะ มีปัญหาอยู่ก็จริง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รักกัน ก็รักกันนะคะ อืม นะ แต่ไอ้ปัญหาเนี่ยแหละ ที่มันไม่หายไป ที่มันแก้ไม่ได้อะ มันสามารถทำให้คนรักกันน่ะ ห่างกันออกไปได้ เลิกลากันได้ นะคะ อ่ะ มาดูกันว่าเขายังอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม ยังอยากที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม อ่ะ กวางลืมบอกไพ่ อัศวินถือถ้วยนะคะ Queen of Cups ค่ะ หนึ่งดาบค่ะ อืม King of Coins ค่ะ มีแต่ไพ่คนเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่หกไม้ มีหกไม้ขึ้นมาเป็นใบจบ กวางคิดว่าตัวเขาอยากไปต่อแน่นอนค่ะ เพราะว่าไพ่หกไม้คือไพ่ของการแบบ adventure การแบบอยากไปต่ออยากมีประสบการณ์ร่วมกันนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็อยากที่จะเรียนรู้กันไปอดทนกันไปนะคะ อืม อารมณ์ประมาณนี้นะ เอ่อ เขายังอยากที่จะจริงจังกับคุณอยู่นะคะ อยากที่จะตัดเรื่องราวเก่าๆ ปัญหาที่มัน วุ่นวายใจอ่ะ อืม นะ ปัญหาที่มันวุ่นวายใจ เขาอยากจะตัดแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ แต่บางทีอ่ะ เขาคนนี้อาจจะเป็นแนวแบบ รู้ตัวช้าหรือไม่ก็จัดการกับปัญหาเฉพาะหน้าไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ เออ แบบประมาณว่าคุณอาจจะงอนเนี่ย คุณอาจจะโกรธ เออ นะ แต่ว่าเขาเนี่ย ผ่านไปสามวันอาจจะเพิ่งรู้ตัวว่าคุณโกรธ นะ เออ เพิ่งสังเกตได้ อะไรอย่างเงี้ย เพิ่งสังเกตได้ มันก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่สนใจ แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่รู้ตัวช้าก็ได้ ไพ่ King of Coins ค่ะ เออ นะ ไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของความรู้สึก เท่าไหร่นะคะ บางทีคุณแบบเซนซิทีฟมาก คุณแบบหลากหลายอารมณ์ เขาตามไม่ทันค่ะ ไม่เข้าใจ ว่าคุณรู้สึกอะไร ดังนั้นนะคะวิธีแก้เนาะ ง่ายๆ เบสิกเลย เราก็อาจจะต้องบอกเขาไปตรงๆว่า เธอเรางอนนะ เธอเราโกรธนะ เธอเราไม่ชอบนะที่เธอไปคุยกับคนนั้น อะไรแบบนี้ คือมันเป็นวิธีที่เบสิกในการที่จะต้องพูดกันให้แบบชัดเจนนะคะ เขาอะอยากไปต่อแน่นอน มีไพ่หนึ่งไม้ เอ้ย ไม่ใช่หนึ่งไม้สิ หนึ่งดาบ แล้วก็หกไม้ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะนับหนึ่งใหม่ไปกับคุณนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะ อืม เขาเรียกว่าอะไร เหมือนสัญญากับคุณเนาะ เออ อยากจะทำสิ่งที่เคยสัญญานั้นน่ะ ให้มันเป็นจริง นะคะ อืม แต่ว่าคุณอาจจะต้องดราม่า น้อยๆลงหน่อยนะคะ นะ อืม อ่ะ คราวนี้ว่าขอดูหน่อยค่ะ ว่าทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นนะคะ เออ หรือว่าตัวเขาจะทำยังไง มีแนวทางอะไรหรือเปล่าที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นนะคะ ไพ่สี่ดาบค่ะ อืม เปิดมาก่อนเนอะ ห้าไม้ค่ะ แล้วก็ห้าดาบค่ะ ห้าไม้ ห้าดาบ สี่ดาบนะ เออ แล้วก็ตามด้วย King of Cups ค่ะ สามดาบอีก โอ้ นะ ถามว่าตัวเขาจะทำอะไรให้มันดีขึ้นไหม ก็พยายามที่จะทะเลาะกันให้น้อยลง พยายามที่จะอยู่เงียบๆ ตัวเขาคิดนะ พยายามที่จะอยู่เงียบๆ เพื่อที่จะไม่ให้ความสัมพันธ์มันแบบ ไม่ให้ปัญหามันแบบใหญ่ขึ้นเนี่ย เออ แต่ตัวคุณอาจจะไม่ค่อยโอเคเนาะ กับการที่เขา อยู่เงียบๆหรือเปล่า อืม ถ้าเราไม่โอเคเราก็ต้องบอกเขาค่ะ เราต้องเจรจาค่ะ เจรจาพาทีเนาะ นะ อย่า อย่างอนตุ๊บป่องตุ๊บป่อง มันไม่มีอะไร ดีเลยนะคะ เอ่อ อย่าใช้เวลาให้มันเสียเปล่าด้วยการแบบทะเลาะกัน ในเมื่อต่างคนต่างเห็นว่าเป็นคนที่ใช่ ในเมื่อต่างคนต่างเห็นว่าเป็นคนที่รู้สึกว่า มันคลิกแล้วอะ อยากที่จะไปต่อ อย่าเสียเวลากับอะไรที่มันเข้าใจผิดกัน เลยนะคะ นะ อืม เนี่ยค่ะ เขาก็พยายามอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะ เอ่อ มันเป็นวิธีการรับมือของเขาอะค่ะ อืม คือเหมือนคุณ คุณแรงมาใช่ไหม คุณแรงมา เขาก็จะนิ่ง ไม่เถียง ไพ่ใบแรกค่ะ ที่เป็นไพ่ Knight of Knight of เอ่อ Swords เนี่ย มันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่เวลามีเรื่องมีราวอะไรก็พร้อมไฟท์ตลอดเลยค่ะ เนี่ย พร้อมไฟท์ตลอดเลย อืม พอคุณพร้อมไฟท์ตลอด เขาก็จะอยู่ในที่ของเขาละ นะ ดังนั้นอย่าโกรธกันเลยเนาะ นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอยากไปต่อนะคะ อืม ยังอยากจริงจังอยู่นะคะ อ่ะ กวางขอดูหน่อยว่าณตอนนี้เขาคิดยังไง อ่า คิดยังไง Justice นะคะ คิดยังไงกับคุณนะคะ Justice นะคะ Queen of Swords กลัวคุณค่ะ กลัวคุณนะคะ กลัวคุณเห็นไหม คุณถือมีดขนาดนี้นะคะ เขาจะไม่กลัวได้ยังไงคะ เขากลัวคุณค่ะ เออ อยากให้คุณซอฟต์ลงหน่อยค่ะ เมื่อกี้ไพ่ Queen ใช่ไหม แล้วต่อมาเป็นไพ่เด็กใช่ไหม เออ อยากให้คุณซอฟต์ลงมาหน่อย จาก Queen ที่เป็นราชินีเนาะ แล้วมาเป็นไพ่เด็กให้ดูแบบ น่ารัก เออ กุ้มกิ่มอย่างเงี้ยนะคะ อืม เราก็ Hanged Man มีเรื่องอะไรควรจะพูดนะคะ ไม่ควรที่จะคิดไปเอง นี่คือในมุมมองของเขานะ ในมุมมองของเขา นะคะ อืม ในมุมของของเขาว่าเขาเนี่ยรู้ว่าตัวคุณเนี่ยคิดเอง คิดเยอะ คิดมากนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์เนี้ยสรุปเลยว่าคิดว่ามีโอกาสที่จะชัดเจน แต่ว่ามันอาจต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้กันและกันนะคะ อืม นะ แล้วก็ใครที่เป็นคู่กันเนี่ย ยังไงเขาก็ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณนะคะ เขาพยายามที่จะตัดไอ้ที่เขาเฉยอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจ เขาแค่ เอ่อ อยากให้แบบเริ่มต้นใหม่ไปเลยนะคะ อยากให้ทิ้งไอ้เรื่องราวที่ไม่ดีอ่ะ มันเสียเวลาไม่อยากไปคิด ให้มันทิ้งไปอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ขอดูความรู้สึกหน่อยนะคะ อืม สามไม้จ้ะ สามเหรียญค่ะ คิดถึงมากนะคะ เฝ้ารอคอยคุณนะ แล้วก็ เก้าเหรียญนะคะ อืม Hierophant ค่ะ อยากที่จะมาพูดคุย อยากให้คุณให้อภัย แล้วก็อยากให้อภัยคุณ กวางไม่รู้ว่ามันเป็นการทะเลาะกันที่เริ่มต้นจากฝั่งไหนเนาะ แต่ไพ่ Hierophant คือไพ่ของการที่เข้าใจกันและกัน การให้อภัยกันและกันนะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะตอนนี้ค่ะ เขาคิดถึงคุณมากนะ คิดถึงคุณมากนะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ เขาอะรู้สึกได้ว่าถ้าไม่มีคุณเนี่ย เหมือนโลกมันไม่สดใสอะ อ่ะ กวางให้ดูไพ่ เดี๋ยวหาว่ากวางอ่านไปเอง คิดไปเองเนาะ เก้า เก้าเหรียญเห็นไหม แล้วไพ่มันเป็นดอกตะวัน ดอกตะวัน ดอกทานตะวันเนี่ย เออ มองแล้วเป็นไงเอ่ย สดใสไหม สดใส ดังนั้นเนี่ยค่ะ เขาเจอคุณเขาก็รู้สึกสดใส แต่เวลาพอไปเจอคุณเนี่ย แล้วคุณแบบ แองกรี้ใส่เขาอะ หรือแบบว่า เออ มีปัญหาใส่เขาอะ เออ นะคะ ความสดใสเนี่ยมันก็หุบลงอะ ดอกไม้มันก็เหี่ยวได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเป็นความสบายใจให้กันและกันเนาะ นะ อยู่กันเมื่อได้ใช้เวลาร่วมกัน ก็เป็นความสบายใจให้กันและกัน ลดทิฐิมานะลงเนาะ พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา หวานสักหน่อยไม่เป็นไรหรอกนะ อืม หวานสักหน่อยไม่เป็นไรหรอก จะพูดความรู้สึกสักหน่อย จะเป็นอะไรไปนะคะ นะ อืม ถ้าเขาเป็นคนไม่หวาน เราก็สอนเขาได้ เราก็บอกเขาได้นะ คนแข็งๆอ่ะ พอมาเจอเนี่ย ใจอ่อนทุกรายนะคะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของคุณนะ อย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวกวางจะเปิดไพ่ข้อความให้อีกนะคะ ข้อความในใจที่เขาอยากบอกกับคุณนะ อืม ผมกวางร่วงเยอะมากเลยอะ ความเป็นไทรอยด์เนอะ ใครเป็นไทรอยด์จะรู้ว่าผมแบบร่วงเยอะมาก คือแบบเต็มพื้นเต็มบ้านได้หมดเลยนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ใครที่อยากจะดูส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ เวลากวางใช้ไพ่เนี่ย สิ่งสำคัญมากเลยก็คือชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขา เพราะกวางจะอธิษฐานก่อนเนอะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นคลิปที่กวางทำอย่างเงี้ย มันเป็นดวงโดยรวมใช่ไหม กวางก็จะบอก เออ วันนี้เราทำของธาตุลมนะ วันนี้เราทำของธาตุไฟนะ เออ มันก็จะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ถ้ามา แต่ถ้ามาดูส่วนตัว มันก็จะเป็นสตอรี่ของคุณเลย เป็นชีวิตของคุณเลยนะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะ อืม อย่าลืมกดติดตามนะคะ กวางออกคลิปทุกวันนะคะ จะพยายามออกคลิปทุกวันถ้าไม่สบาย เอ้ย ถ้าไม่สบายก็คือไม่มานะคะ เออ อ่ะ มาดูกัน เขาบอกว่า มีแค่คุณเท่านั้นเนี่ย ที่เขาจะทำแบบนี้ให้ ทำแบบนี้ให้หมายถึงเรื่องดีๆนะจ๊ะเธอจ๋า ทำแบบนี้ให้คือ feeling ของเขาที่เขามีให้กับเราเนี่ยแหละ อืม นะคะ นะ อย่าคิดไปก่อนนะคะ อย่าคิดไปก่อน <laughs> เราอาจจะคิดไปก่อนเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากที่จะมีชีวิตเนี่ย อยู่กับคุณนะ เออ นะ lifetime with you นะคะ อยากอยู่กับคุณ เบบีอืม นะคะ เอ่อ ตอนนี้นะคะ เขาก็อยากให้คุณเนี่ย เป็นของเขาแค่คนเดียว เดี๋ยวมาดูต่อ ไพ่ แนะนำ อ่ะ กวางขอมาก่อนนะ อืม don't waste time เอ่อ อย่าเสียเวลาไปกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ เออ อย่าเสียเวลาไปกับการทะเลาะกัน เข้าใจผิดกัน งอนกัน อืม มันเสียเวลา เอาเวลาเหล่านั้นมานั่งกอดกัน จับมือกันดีกว่า เนาะ รู้เปล่าว่าการกอดกันน่ะ การจับมือกันน่ะ มันเป็นการเพิ่มฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ทำให้ ความรักมันเพิ่มขึ้นนะ เออ นะคะ วิทยาศาสตร์ก็มาจ้ะเธอจ๋า อ่า จริงๆ อันนี้มารู้ตอนหลังนะ ถึงแม้จะกวางจะเรียนวิทย์คณิตมา <laughs> อ่ะ แล้วเขาบอกว่าอย่ารอในการที่จะ อย่ารอในโทรศัพท์ของเขา อย่ารอที่เขาจะติดต่อมา เราจะติดต่อไปเองก็ได้ไม่เป็นไร โดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรมาก เออ ติดต่อไปว่าเพราะฉัน อยากแบบอยากคุย ฉันเลยติดต่อไป ไม่ต้องไปคิดว่า โอ๊ย ทำไมเขาไม่ติดต่อมาบ้าง ทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้บ้าง อันนี้มันมันคิดเยอะไป เออ บางทีเราก็อาจจะคิดแค่ในแง่มุมของเราก็พอเนอะ ว่าเรามีความสุข ก็พอ จะเห็นแก่ตัวบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ อืม นะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของคุณค่ะ วันนี้กวางก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ให้คุณแล้วค่ะ หรือไม่ก็จะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่ากวางทาโร่นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เจอความรักที่ดีนะ ขอให้ถ้าเกิดใครมีเรื่องมีราวมีอุปสรรคอะไรก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย